สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเครื่องตัดหญ้า นิวเวส นะครับ ครับก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ อาจจะไม่ได้เจาะจงนะครับรายละเอียดมากมายนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการรีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องตัดหญ้า นิวเวส นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้า 4 จังหวะนะครับ ซึ่ง ได้ทำการขยายนะครับลูกสูบให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับเครื่องตัดหญ้า ในโมเดลก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ 35 นะครับ 35 cc นะครับ เครื่องตัดหญ้า นิวเวส นะครับก็ได้ทำการขยายลูกสูบนะครับเป็น 45 cc นะครับ ซึ่งรหัสของเขาจะใช้เป็น NW45 นะครับ รูปทรงจะอยู่คล้ายๆกับ เครื่อง 2 จังหวะนะครับที่มีขนาดลูกสูบ 45 cc เหมือนกันนะครับ รูปทรงจะคล้ายๆกันนะครับ แต่โมเดลนี้เป็นโมเดล 4 จังหวะนะครับ ก็ขนาดความแรงนะครับก็ตามสเปคนะครับเขาจะอยู่ที่ 1.9 แรงนะครับ ก็คือเกือบ 2 แรงนะ ก็ถือว่าแรงกว่าเครื่องตัดหญ้าโมเดล GX35 นะครับ หรือว่าโมเดล 35 โมเดลรุ่นก่อนๆนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงกว่า ประมาณ 1 เท่าตัวนะครับ ก็รูปลักษณ์นะครับจะอยู่สีส้มนะครับ จะเป็นสีส้ม ในปัจจุบันนะครับก็มีเครื่องตัดหญ้านะครับที่เป็นโมเดล Honda GX50 นะครับ ตอนนี้ก็ที่วางจำหน่ายออกมานะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับให้เลือกนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นยี่ห้อ นิวเวส นะครับ ซึ่งราคาที่ซื้อมาตอนนั้นก็ตกประมาณ 3,000 กว่าบาท 4,000 นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับตาม ลิงก์ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านที่ผมซื้อมาให้นะครับ ตัวชามคลัตช์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่คล้องสายนะครับ จะเป็นที่คล้องสายอย่างนี้นะครับ จะไม่ใช่แบบเป็นเหล็ก แบบนี้ขึ้นมานะครับ จะเป็นคล้องสายอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สามารถ ขันนะครับด้านล่างนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะล็อกตำแหน่งของสายไว้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นตัวกรองอากาศ ในส่วนของคาบูนะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ยี่ห้อดีอยู่นะครับตัวกรองอากาศ ปกติตรงนี้จะมีฟองน้ำอยู่นะครับฟองน้ำอยู่แต่ ผมถอดออกนะครับผมถอดออกเนื่องจากว่า บางทีมันมีน้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องเยอะไปบางทีน้ำมันเครื่องมันจะซึมนะครับทำให้ตัวฟองน้ำเนี่ยมันเปียกนะครับเปียกน้ำมันเครื่องผมก็เลยตัดสินใจเอาออกนะครับเอาออกไม่ได้ใส่ ในส่วนของตัวกรองเอาไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราซื้อเครื่องมาในราคาที่ ไม่ค่อยแพงมากนะครับถึงแม้ว่ามันจะเสียน้องก็ ไม่เสียดายมากนะครับก็แต่ทางที่ดีนะครับก็ให้ใส่นะครับฟองน้ำที่เขาใส่มานะครับเพื่อที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็มาตัวลานสตาร์ทนะครับตัวลานสตาร์ท ตัวนี้เป็นสตาร์ทเบานะครับก็แค่ดึงเบาๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับอันนี้ดีมากนะครับตัวลานสตาร์ทเป็นลานสตาร์ทเบานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับนึกถึงพวกเครื่องตัดหญ้าของตระกูลมารุยาม่านะครับให้ลานสตาร์ทเบามานะครับ นี่นะครับในส่วนของก้านนะครับ ก็ตัวนี้จะมีสติกเกอร์นะครับของแท้นะครับสลักไว้เลยว่า New West นะครับ4 stroke นะครับ เป็น New West NW45 นะครับก็ ในส่วนของก้านนะครับค่อนข้างที่จะหนานะครับก็ถือว่าใช้งานได้นะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะครับในส่วนของ เครื่องตัดหญ้านะครับ New West นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ Facebook ร้านที่ผมซื้อมานะครับในปัจจุบันตอนนี้นะครับร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาจะนำอีกยี่ห้อหนึ่งมานะครับซึ่ง ลักษณะความแรงก็เหมือนกันนะครับก็ลอง ไปเลือกดูนะครับถ้าว่าสนใจที่อยากจะลองใช้ New West ก็ลองไปสอบถามทางร้านเขาดูนะครับ ในส่วนของยี่ห้อ New West นี่ก็จะมี อีกสินค้าหนึ่งนะครับก็คือเลื่อยยนต์ตัดไม้นะครับเลื่อยยนต์ตัดไม้ก็ มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะครับในส่วนของเลื่อยยนต์ตัดไม้นะในส่วนของแบรนด์ของ New West นะครับถ้าว่าเพื่อนๆท่านใดที่ทำการเลื่อยไม้อยู่เนี่ยนะครับน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ เรียกว่าโมเดลใหม่ละกันนะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าโมเดลใหม่ที่อัพความแรงนะครับอัพกระบอกสูบจาก ตระกูลโมเดล35นะครับอัพมาเป็น45นะครับแล้วก็ ในส่วนณตอนนี้ก็มีโมเดลของ Honda นะครับ GX 50 ออกมานะครับก็45 กับ 50 นะครับถ้าดูตามสเปคเนี่ยถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับความแรงก็ไล่ๆกันนะครับแต่รูปทรงลักษณะจะแตกต่างกันนะครับในส่วนของ นิวเวสเนี่ยรูปทรงของเขาจะอยู่กลมๆนะครับ ในส่วนของ Honda ก็จะอยู่ในทรง เหลี่ยมๆนะครับ รูปทรงก็คล้ายๆกับโมเดล GX35 รุ่น ในอดีตนะครับ ก็แน่นอนครับเครื่อง4จังหวะนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นกว่าโมเดล GX35 มานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเรื่องพละกำลังแล้วก็ความแรงนะครับ เหลือๆนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็มา รีวิวนะครับ เจาะจงเครื่องตัดหญ้า นิวเวส ให้กับเพื่อนๆอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมก็ได้แปลงเครื่องตัดหญ้า นิวเวส เครื่องนี้นะครับ เอาไปใส่เป็นเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำการ ตัดหญ้านะครับในสวนยางนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็นข้อแข็งนะครับ ข้ออ่อนไม่ไหวนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับกันว่า เอกลักษณ์เสียงของเครื่องตัดหญ้า นิวเวส นะครับโมเดล NW45 เนี่ยเสียงเขาจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทก็ง่ายๆนะครับสตาร์ทง่ายๆเลย นะครับ ก็ตอนเช้าๆเปิดโช้คอะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้วอร์มเครื่องไว้แล้วนะครับ นี่นะครับการสตาร์ทดึงเนี่ย นะครับ เป็นลานสตาร์ทเบานะ ดึงเบาๆนะครับ ดึงเบาๆนะครับ นึกถึง เครื่องตัดหญ้าของมารุยาม่านะครับ การดึงสตาร์ทเบาๆอย่างนี้นะครับ ลักษณะของเสียงนะครับ เสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสียงเพราะๆนะครับผม เวลาเร่งนะครับ เวลาเร่ง ก็เสียงอาจจะดังกว่าโมเดล GX35 นะครับ แต่ว่า อย่างว่านะครับ ขยายกระบอกสูบเรื่องพละกำลังแรงกว่าโมเดล GX35 นะครับ ก็ ถือว่าเป็น ตัวเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับ อีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมในส่วนของ New West นะครับ NW45 นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เป็นอุปกรณ์การเกษตรราคาถูกอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผม โอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ